สวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาอ้อยมาให้มะนาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนค่ำๆ ฝากเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะครับผม พังมะนาวพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กินของแข็งเบิ้ง พังมะนาวนะ วันนี้ถุงทองกลับบ้านแล้ว เมื่อวานถุงทองอยู่เป็นเพื่อน วันนี้ถุงทองกลับบ้านแล้วนะครับ มะนาวคนสวยหายไวๆ นะมะนาวนะ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ